<coughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว All Star ที่น่ารัก แล้ววันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับรายการศึกดวลตัวตึง และที่แน่ๆเลย รายการนี้หายไปเนิ่นนาน ประมาณ 84,000 ล้านชั่วโมง ก็รวมกันแล้วประมาณกี่วันไม่รู้แหละ และที่แน่ๆเลย กับตัวละครใหม่ 7 เทพโจรสลัด มันโก้ มันโก้ที่ไหนล่ะ โดฟา มันฟอย หรือมิงโก้ของเรานั่นเองนะครับมะม่วงเอาง่ายๆนะมันชื่อมะม่วงนะครับผม ไม่ใช่มันโก้นะเว้ยเชื่อมันคนละตัว และนี่ก็คือ การดวลที่ต้องตัดสิน ระหว่างนักดาบอันดับหนึ่งของโลก กับ อะไรวะมะม่วงนะครับอกร่องของเรา ที่หัวก็สีมะม่วงอยู่แล้ว กับหน้าตาที่แสนโหดเหี้ยมขึ้น เพราะว่าผลปีศาจของเขานั้น ได้ตื่นขึ้นมาแล้ว ว้าว ตึงจริงๆเลยครับพี่ จากผลปีศาจที่ตื่นขึ้นมา เราจะมาดูกันนะครับว่า เขาจะตึงขึ้นขนาดไหน ผมก็อยากรู้เลยกันว่า มันตึงขึ้นขนาดไหนนะ แล้วก็ damage ของเขานั้น ก็แสนจะรุนแรงอีกด้วย ทั้ง damage ตอนวิวตัน และตอน buff เนี่ย ก็10 ล้านกันเลยนะ รุนแรงอะ่ะ ตอนนี้แล้วก็ผมก็ต้องทำการที่จะปั๊มตังก่อน เพราะว่ามันคือหน้าที่ของผม และที่แน่ๆเลย เราจะใช้โดฟามันฟอย หรือว่ามินโก้นั้นในการกันช่วงแรกก่อน เพราะว่ามีเฮาแป้งลงแพงนะครับ มาแล้ว เจ้าศัตรูตัวร้ายที่กำลังเดินผ่านหน้าบ้านผมมา และผมก็วางเข้าไปแบบเบิ่มๆไม่มีตังค์และอ้าวไอ้เหี้ยแตกเลย และผมก็งงงโอ้โหเดี๋ยวนะ หมอนวิวแหลกนั้น เข้าบ้านแล้วแตกเลยอย่างนั้นเหรอ บ้าไปแล้ว
5 minutes later.
และผมก็ต้องเข้าเกมใหม่ และก็เอาดูฟาร์มันฟอย วางไว้ในช่วงต้นแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องตกใจไปครับ ว่าทำไมบ้านแตก เพราะเลือดของผมนั้น 130 หน่วยเองไอ้เชี่ยวางไก่ตัวเดียวก็บ้านแตกแล้ว มันจะไม่อยากให้ผมเล่นไก่ใช่ไหม ฮะ โอ้โห ตอนนี้แหละครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ผม ค่อนข้างจะ happy เพราะผมได้วางมันโก้ในการกันช่วงแรกได้แล้ว มันเกลียวเว้ยมิงโก้ไอ้เชี่ยมันชื่อมิงโก้นี่หว่า แล้วทำไมกูต้องเรียกว่ามันโก้ด้วยวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้กับตัวเองเหมือนกันนะตอนนี้ ขอตัดช่วงนี้ไปก่อน เดี๋ยวไม่ตึงอ่ะ
A few moments later.
DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆ อีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server Rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate 10ใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать специ.
และแล้วผมก็ตัดเข้ามาใน wave ที่ 20 ที่ผมพับตู้เงินได้ตันหมดแล้ว และนี่ก็คือพลังของผลปีศาจที่มันตื่นขึ้น พลังหนอนดุ้งฟาดหำ จุ้ยไม่ใช่ ที่เขาเรียกหนอนดุ้งออกมาหรือหนอนชาเขียวหรือหนอนดักแด้ใบไม้ ในการเอาฟาดมนวลปลาหมึก ที่แสนจะรุนแรง ในการฟาดเข้าสู่ว่าหน้าศัตรูดังแปะๆแบบเสียงแบบนี้ เอ้ยเฮียเจ็บ และนี่ก็คือ เมื่ออัปเกรดไปแล้วจะเปลี่ยนพลังใหม่แบบเบิ่มๆในการใช้ได้เคลือบฮาคิ อันแสนรุนแรง ไม่อย่างนี้มึงไม่เรียกว่าผลตื่นแล้วชิบหาย และ damage ของเขาตอนอัพไม่ตันก็ 1.5 ล้านแล้วครับท่านผู้ชม รุนแรงจัดๆจนผมเนี่ย ต้องอ้าปากค้าง แรงจริงๆให้ตายเถอะ และแล้ว เราจะมาดูตอนเขาอัพตันกันนะครับว่า จะมีความรุนแรงขนาดไหนอะฮิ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  แล้วฮะตอนนี้ใน wave ที่ 23 ผ่านไปแบบรวดเร็ว อีก wave นึงเนี่ยผมจะตามการ ไปวางมีหอกตันได้1ตัวนะครับ เพราะว่าต้องใช้เงินถึง2 ล้าน กันเลยทีเดียว เนี่ยฮะเขาน่าจะตันแล้วแหละเฮ้ย ตันด้วย damage 3.7 ล้าน บ้าจ่าง น่ากินโอ้ยเชี่ยรุนแรง และรอบนี้แหละครับเราจะมาดูมีฮอกและ damage อันแสนรุนแรงของทีมกับผมบ้าง บ้านะ ฝั่งนี้ก็แรงเหมือนกันเว้ย เชี่ยแรงกว่าไปเป็นล้านน่ะให้ตายเถอะแล้วมาดูทางฝั่งมีฮอกครับ เมื่อผมอัพมีฮอกตันไปแล้ว ก็ damage เฉลี่ยอยู่ที่2 ล้าน บ้าไปแล้ว เขาแรงกว่า ตั้ง 1.5 ล้าน เลยนะเฮ้ย เชด damage ที่รุนแรงนั้น ไม่ใช่ปัญหาของเราครับ เราเน้นกลวยใหญ่ต่างหากแล้ว แต่นักดาบอันดับหนึ่งอย่างมีฮอก ก็ล้มไปอย่างนักต่อนักแล้ว damage 10 ล้านเขาก็ตบมาแล้วอะครับน้องๆตึงเกินอ้าว อย่าบอกนะว่า อาถรรพ์ 3BB อ่ะ เฮ้ยตอนนี้เน็ตของผมนั้น ก็ 3BB 5G ยังเต็มหลอดอยู่ แต่ว่า อ้าว
One eternity later.
เฮ้ย ผมเลยต้องเข้าเกมใหม่กับหน้าตามันโก้มันฟอยที่แสนจะหล่อเหลา บ้าไปแล้ว ในแบบนี้กูจะเข้าเกมได้ไหมเนี่ยผมว่าอาถรรพ์สามีบีของผมมันกลับมาแล้ว เฮ้ยเกินไป อาจิบหายแล้วหน้าจอดำๆอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันเป็นอะไร กูหลุดแน่ๆ ตอนนั้นกูเข้าเกมมาประมาณ800 8 ล้านรอบกูจะเข้าไม่ได้เลยแล้วอย่างนี้กูจะทำไง จิบหายแล้วอาถรรพ์สามบีบีตัวตึง มันกลับมาครอบงำผมอีกแล้วครับ ไอ้เชี่ยในอย่างนี้ผมจะเข้าเกมได้ยังไงล่ะ แย่แล้ว ผมก็ทำงานเข้าเกมใหม่อีกครั้งแค่เข้าเซิร์ฟวีตัวเองเนี่ยยังเข้าไม่ได้เลยชิบหาย และอย่างนี้เนี่ย จะทำอะไรกินกันล่ะครับดูดิครับผมเข้าเกมมาอีกครั้ง แล้วก็หลุดอีกครั้ง คุย
2,000 years later.
และแล้วก็ตัดเข้ามาในเกมที่ผมใช้เวลาค่อนข้างชีวิตในการกดเข้าเกมครับ และนี่คือ damage ของเขา มีฮอก 175 ด้วย damage 2,279,837.7 หน่วย และวิการโจมตี 5 วิที่แสนคมของเขา และระยะ 150 แบบกลวยใหญ่มาก ดูดิฮะ โอ้โห คือแบบการโจมตีแบบนี้คือครอบคลุมและก็โดนศัตรูเป็นหมู่คณะกันเลยครับ รุนแรง บอกคำเดียวว่าการโจมตีแบบนี้แหละเป็นการโจมตีที่ เกือบจะโหดที่สุดในเกมแล้ว รองลงมาจาก Full LE เชดนึกว่าคือวงกลมไม่ใช่ใหญ่เกิน แน่นอนครับในการชนะ เนี่ยมันไม่ใช่ damage เพียงอย่างเดียวเท่านั้น และมาดูทางฝั่งของโดฟามันฟอยกันบ้างครับ หรือว่ามะม่วงอกล่องของเรา ด้วย damage 3,754,448 หน่วย วิการโจมตี 7 วินาที และระยะ 75 แบบโคตรจิ๋วจิสนายชอบเลข 7 กันใช่ไหมนายน้อย 7 ยับอ่ะเฮ้ย ดีๆครับ ดู damage ที่ต่างชั้นกันอย่างเห็นได้ชัด ต่างชั้นประมาณ 1,500,000 กันเลยทีเดียว และระยะที่ต่างชั้นกับมิฮอก มากๆและวิการโจมตีก็ต่างชั้นกันประมาณ 2 วินาที โดย damage ได้แสนรุนแรงกว่าทำให้ damage เขานำเราแบบขาดลอยครับ รุนแรงเกินไปไหม ผมก็ทำการที่จะเปิด Animation Effect สุด แบบให้ทุกคนเห็นไปจากสายตาว่า ได้เกือบหาขี้ของเขานั้น มันรุนแรงขนาดไหนอะ แรงจริงๆดูดิครับ ในการเอาเส้นด้ายแทงเข้าสู่บ้านหน้าศัตรู ได้ความรุนแรงของเส้นด้ายนั้น ก็ทำให้ศัตรู ตัวพรุนจนตัวตายกันเลยทีเดียวครับ ผมก็ต้องเดินมาทางฝั่งของมีฮอก แล้วก็ทำการ อัปเกรด มีฮอกให้ตัน ให้ครบ8ตัวนั่นแหละเอาง่ายๆเลยเชื่อไม่ต้องพูดเยอะนะครับ <laughs> ตอนนี้ wave ที่48ผ่านไปแบบรวดเร็ว แบบเร็วจะจัด ผมก็ทำการวางมีฮอกเพิ่ม แบบตึงๆเรามาดูกันนะครับว่า มีฮอกกับโดฟาบันฟอย ใครจะตึงกว่ากันนะ ดู damage อันแสนรุนแรงกว่าอย่างนั้นเหรอแต่ข้าเนี่ย นักดาบอันดับหนึ่งเลยนะเฮ้ย
5 minutes later.
และเวลาก็ผ่านไป ในช่วง wave 68 8 8 8และตอนนี้มีฮอกของผมนั้น ก็ตันหมดแล้วทุกตัวครับ8ตัวละครแบบบึ้มๆแล้วมาดูทางฝั่งของโดฟามันฟอยกันบ้างครับ โดฟามันฟอยนั้น ก็น่าจะตันทั้งหมด8ตัวเหมือนกันแล้ว เชยมันหลุดมาแล้วนะโดฟามันฟอย รู้สึกนายจะไก่กาเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์กันนะครับว่า โดฟามันฟอยนั้น ในการโจมตีทรงกรวยของเขานั้น มันใหญ่ขนาดไหน และค่าอัพของเขานั้นแพงหรือเปล่า เราจะวางโดฟามันฟอยให้ดูกันนะครับว่า มันแตกต่างกับมีฮอกขนาดไหนนี่ผมจะวางและอัปเกรดตรงนี้เลยนะครับนี่วางมาเลย แล้วก็อัพให้ดูเป็นประจักษ์สายตาว่า มันไม่น่าแพงหรอกนะ แต่ตอนนี้ก็แพงหนา <laughs> ตอนนี้เสียไปประมาณ1 ล้าน แล้วก็อีก 1,295,000 ในการอัปเกรด โดฟามันฟอยตันนั่นเองนะครับ เมื่ออัปเกรดตันแล้ว ก็จะใช้เงินเอาเหมือนมีฮอกเลยนี่หว่า และก็ระยะการโจมตีของเขาก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเทียบกับเกือบครึ่งวงกลมของมีฮอกแล้ว ต่างกันฟ้ากับดินเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหจิ๋วมาก บอกคำเดียวว่าเจ็ดเทพโจรสลัดตัวนี้ มีดีแค่ damage อย่างนั้นเหรอ <laughs> ถึงว่า ผลปีศาจของเขาจะตื่นขึ้น แต่ ก็สู้กับมีฮอกที่ไม่แดกอะไรเลยไม่ได้หรอกนะอะไรมาเนี่ย ในการดูดมาตกตรงกลางนี่มันอะไรกัน บั๊กยังไม่หายอีกงั้นเหรอ ในวันที่71ผ่านไปแบบรวดเร็ว ดูฟาร์มันฟอยนั้นเริ่มจะหลุดเข้ามาในช่องแคบช่องตรงกลางแล้วครับ เพราะว่ายื้อไม่ไหวอย่างนั้นเหรอ <laughs> ดูทางฝั่งของมีฮอกสิครับ จะชิวเกินไปไหม แทบจะไม่หลุดมาเลยแม้แต่น้อย ตั้งแต่หน้าบ้านแล้ว ก็ยังไม่หลุดมาเลยครับ แม้ว่าช่องแคบช่องที่3หรือช่องที่4ก็ยังไม่เห็น monster ตัวนั้นหลุดมาได้เลย ดูทางฝั่งของโดฟามันฟอยครับ โอ้ไม่นะ จะหลุดมาช่องแคบตรงกลางแล้วเพราะว่าด้านหน้านั้นมีดูพามันฟอยแค่ตัวเดียวครับ ในการรับมือศัตรูที่แสนจะเยอะและก็ damage หรือเลือดของเขานั้น เยอะเกินไป ทำให้ศัตรูนั้นหลุดมาหน้ากระดานเรียงหนึ่ง แบบเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วหลุดมาแล้วก็โดน6แถวตัวหลังนั้นทำการกระทืบอย่างโหดร้ายภายใน7วินาที ด้วยความแรงของ damage ของเขาทำให้ศัตรูนั้นตายภายในชั่วพริบตา รุนแรงเกินไปไหม ดูนะครับ แต่การฟาดเข้าไปฮะ ด้วย damage อันแสนรุนแรง และก็จงรับไปซะความโกรธเกรี้ยว ของ ชนเผ่ามังกรฟ้าชาวราชวงศ์เผ่าช่างมันเถอะนะครับ มังกรฟ้าก็แล้วไงอ่ะ ในดวงกาเจ็ดเทพแบบนี้ หลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าในอเมนั้นมันไม่ตีกันนี่หว่า <laughs> ขนาดตัวใหม่นะเนี่ยจะสู้กับตัว10 ปียังไม่ฮอกไม่ได้ก็เหรอ เฮ้ยแย่แล้ว จริงๆเนี่ย การจะทำโดฟามันฟอยมาแบบนี้เนี่ย มันควรที่จะตีไวกว่านี้เว้ย เพราะว่า เอาจริงนะ7 วินี่ไก่นะ แต่ <laughs> damage ก็รุนแรงจริงครับแต่7 วิเนี่ยมันก็ไก่ไปหน่อยนะน้อง ให้ตายเถอะดูดิครับในการโจมตีแต่ละแส้ของเขา ก็ถือว่ามีความรุนแรงพอสมควรครับ แต่ก็เอายังไงเล่า ยังไงก็ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กาอาราเล่อยู่ดี ถ้าแพ้สำหรับมิฮอกไปได้เนี่ย ถ้าเจอกันใน PVP นายก็แพ้อยู่ดีนะครับมันฟอย แย่แล้วครับตอนนี้ monster ใน wave ที่75มันเริ่มแข็งแกร่งขึ้นมากๆดูฟาร์มมันฟอยนั้น จะรับมือไหวหรือเปล่านะ มะม่วงสู้เขา เฮ้ยตัวนี้เนี่ยถ้านายชนะเนี่ยเราจะเลิกกินมะม่วง ไม่ตลอดชีวิตเลยนะ เฮ้ยมันก็อร่อยเดียวเราจะไปกินมะม่วงมันแทนแล้วกันนะครับ มะม่วงอกล่องนั้น เราก็กินเหมือนเดิมอ่ะมันจะบอกทำไมวะเนี่ย เฮ้ยจะแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ ดูดิครับ โอ้โห คือแบบ ต่างชั้นก็แบบเห็นฝุ่นอ่ะ คือ damage ที่น้อยกว่า แล้วก็ต่างกันเป็น B ครับตอน damage รวมแต่ทว่า ในการที่จะกัน monster ไม่ให้หลุดนั้น ในด่าน PVP เนี่ย เฮ้ย มันคนละขั้วโลกใต้กันเลยนะครับเนี่ย ตึงเกินไป ตอนนี้โดฟามันฟอยนั้น จะหลุดมาแบบช่องแคบช่องสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม ช่องสุดท้ายของเขา ในบ้านป่าชีวิต ของโดฟามันฟอย ก็ได้จะสิ้นสุดลงณบัดดาวนี้แล้ว ลาก่อน ทุกคน แตกแล้ว โดฟามันฟอยนั้น มีความอึดที่น้อยกว่า แบบเห็นได้ชัด แบบขาดลอยอะครับน้องๆ แม้ว่า damage มากกว่าเป็น 1.5 ล้าน แต่ไม่สามารถที่จะกัน monster หลุดไปได้ เพราะว่าธงกวยหรือระยะการโจมตีของเขานั้น มันไกลเกินไป ตึงอะครับ อดแล้ว อดไปเจอราชาโจรสลัดอย่างโรเจอร์แล้ว เพราะนายนั้นมันไก่ยังไงเล่า <coughs>